ายห้ามใส่นะ เครื่องมือสร้างอาชีพเครื่องนี้โคตรจะเหมาะกับผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับขนมหวาน ร้านเบเกอรี่ ร้านกาแฟเอามากๆเลยครับ เพราะมันเป็นเครื่องทำน้ำแข็งปิงซู ไอ้ตอนเรากินเราก็นึกว่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อน จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะ เครื่องนี้ง่ายมากแค่คุณเปิดเครื่องของเหลวที่คุณอยากจะใส่ไปให้มันเป็นน้ำแข็งอะใส่ได้หมดเลย แล้วคุณลองนึกภาพตามนะ ถ้าของเหลวอะไรก็ได้ที่มันสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งปิงซูได้เนี่ย โอกาสต่อยอดทางธุรกิจเนี่ยมันเยอะขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นนมชาเขียวชาแดงชาชักกาแฟ เบียร์เหล้าน้ำเปล่า อะไรก็ตามแต่ โอ้แต่อย่างหนึ่งไม่ได้ก็คือน้ำลายครับ น้ำลายห้ามใส่นะ เครื่องมือสร้างอาชีพเครื่องนี้โคตรจะเหมาะกับผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับขนมหวาน ร้านเบเกอรี่ ร้านกาแฟเอามากๆเลยครับ เพราะมันเป็นเครื่องทำน้ำแข็งปิงซู ไอ้ตอนเรากินเราก็นึกว่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อน จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะ เครื่องนี้ง่ายมากแค่คุณเปิดเครื่องของเหลวที่คุณอยากจะใส่ไปให้มันเป็นน้ำแข็งอะใส่ได้หมดเลย แล้วคุณลองนึกภาพตามนะ ถ้าของเหลวอะไรก็ได้ที่มันสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งปิงซูได้เนี่ย โอกาสต่อยอดทางธุรกิจเนี่ยมันเยอะขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นนมชาเขียวชาแดงชาชัก กาแฟ เบียร์เหล้าน้ำเปล่า อะไรก็ตามแต่ โอ้แต่อย่างหนึ่งไม่ได้ก็คือน้ำลายครับ น้ำลายห้ามใส่นะ เครื่องมือสร้าง